อันนี้เป็นครัวที่เรือลำใหม่ ที่คิตตี้ไปทำงาน ก็เป็นอาหาร ตรงนี้สำหรับอาหารร้อน มีที่ถ้วยจานผลไม้ ตอนนี้เป็นเวลาตี 2นะคะ พักเบรก เดี๋ยวจะเริ่มเตรียมอาหารเช้า อันนี้เป็นอาหารสำหรับทำไว้ให้รอบแบบคล้ายๆใครหิวตอนดึกหรือมีไว้ตลอดเวลานะคะ นี่ทำสปริงโรลเหลือไว้ให้นิดนึง คิตตี้มารอบนี้มีผู้ช่วยด้วยค่ะ 1 คน ซึ่งไม่ได้ทำงานคนเดียวกะดึก มีผู้ช่วยเป็นคนโนสนะคะ เป็นคนนอร์เวย์ ส่งมาช่วย1คนค่ะ บริษัทส่งมาช่วย1คน นี่ก็เป็นห้องลงไปเป็นห้องข้างล่างห้องเก็บของ นี่เป็นครัว ครัวใหญ่กว่าเรือลำเก่าค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ